แล้วก็ในช่วง 2559 เนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะเพลงประกอบละครทางช่อง 3 ที่มีคุณผู้ชมเข้าไปดูยอดมากที่สุดเลยนะคะ 5 อันดับค่ะมีเพลงอะไรบ้างเราก็รวบรวมมาให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะอันดับ 1 ค่ะก็เป็นเพลงที่หลายคนคงจะทราบกันไปแล้วนะคะเพลงประกอบละครเรื่องนาคี
เมื่อสวรรค์ แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
เพลงคู่คองจากเสียงร้องของก้องห้วยไร่ที่มียอดวิวผู้ชมสูงถึงกว่า
เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คง
187 ล้านวิวนะคะแล้วก็ตัวของ
อยู่ แม้นว่าเจ้า
ก้องเองก็ได้แต่งคำร้องทำนองแล้วก็เป็นเพลงประกอบละครเพลงแรกของเขาด้วยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะคะ
สิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้าง
ค่ะ
มีอิหยังมาพังทลายความมั่งเงาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
อันดับ 2 นะคะเป็นเพลงประกอบละครจากเรื่องนาคีเช่นเดียวกันค่ะกับเพลงขาดเธอขาดใจจากเสียงร้องนัทชาติชายเพลงนี้ก็มีผู้เข้าชมมากถึง 66 ล้านวิว
คือรักที่ใจคน ตัวฉันคงขาดใจ คงรับมันไม่ไหว หากต้องเหลือแค่ความว่างเปล่า เธอคือรักที่ใจ
อันดับ 3 จากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเพลงแพ้หัวใจตัวเองจากเสียงร้องของว่านวันวานเพลงนี้มีผู้เข้าชมกว่า 9 ล้านวิว
กับคนที่ไม่ควรรักกัน ใช้ความ ต้องทำดีกับฉัน ไม่อยากแพ้ให้ความผูกพัน อย่าให้ฉันต้องรักเธอ ดี กับคนที่ไม่ควรรักกัน อย่าใช้ความดีมาต่อรอง
อันดับ 4 ค่ะเพลงบ้านนอกแล้วไงจากละครเรื่องสาวน้อยร้อยล้านค่ะนางเอกของเรื่องเมญ่านนทวรรณก็ขับร้องมีผู้เข้าชมเกือบ 7 ล้านวิวค่ะเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันช่วงคาบเกี่ยวสิ้นปี 2558 นะคะถึง
ค่ะ
2559 โหนี่ดังข้ามปีเลยนะคะ
ในวงดนตรีดำก็ไม่หนักหัวใครถึงบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจียมหัวใจไม่ขอให้ใครเมตตา
ปิดท้ายที่อันดับ 5 กับเพลงละครตามรักคืนใจค่ะชื่อเดียวกันนะคะ กับละครค่ะเสียงร้องของจิ๊บปิยธิดามีผู้ชมกว่า 6 ล้านวิวค่ะ
จะไม่อยากให้รักขึ้นมาหา จะตามรักขึ้นมา
หัวใจ แต่ไม่
ค่ะสำหรับเพลงประกอบละครอีกมากมายนะคะที่เราได้ชมผ่านทางละครของทางช่อง 3 ค่ะทางค่าย Chandelier Music ก็ได้นำมารวบรวมไว้ในอัลบั้มรวมเพลงประกอบละครที่ดีที่สุดตลอด 1 ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็สามารถที่จะหาได้ที่ อาคารมารีนนท์นะคะที่ Channel 3 Store ชั้น G นะคะแล้วก็ร้านจำหน่ายซีดีชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะเข้าไปในทางเว็บไซต์ quickplay.com ก็ได้นะคะ
อะไรมากมายใน